ตัวหลาแล้ว ตัวหลาแล้ว
ดาราอยู่ใส่บ่มี
ตัวแล้ว
มากับบการพาเพิ่นมาซักผ้า
โอ้ย
บ่มีเด้
ใส่คือบ้านดารามา
วันนี้เป็นเกียรติเป็นเป็นเกียรติศักดิ์ศรีแก่หอเราเชิญเปิดประตูเลย
มี
ดาราเดี๋ยวมา
อย่ามาไอ้ยาวเด้อ โอ้ยแม่ยายพวงมะนาว โอ้ยเจ้าก็ไปรักลูกรักเต่าเพิ่นว่าเนาะพอ
บุกถึงหอเลยครับบอเอิญมาดิเอิญมายังหูบอ
มาหยัง
มาสักผ้า
มาสักผ้าค่ะมาสักผ้าพี่น้องค่ะ
เอี้ยเจ้าก็หลงกลแล้วเนาะ
เอาเล่น
เจ้าก็หลงกลแล้ว
เล่นพอเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบวชของเดี๋ยวจะของกัน
มาสักผ้าค่ะ ไงบ้างคะพระเอกสาวดาวรุ่งสวยงามแล้วคนนั้นมาทำแบบบอๆคุณป๋อมแปม
อันนี้อันนี้
ช่องผมเล่าแต่ละมือเนาะข้อยนึกว่าอั่น
เป็นว่า
นกหัวขวัญ
เป็นว่าควันกระเทยนกเป็นก่อนกระเทยยังก่อนนกก่อนไอ้
แต่ได้หัวโปกนกโปกนกโปก
กระเทยกระเทยดูปก
อื
สายยา
มกระเทยนกปก
สายยาไปให้จู่อันอันอันนี้มันมุกของเราคนเดียวอันเอ้า
เอาเจ้าคือบอกว่าลงใหญ่เจ้าสิกินจั่งใดเจ้าสิ
อันมันจะถ่ายคลิปก่อนไหมเออจังมันจะที่
อ๋อ
ไปไปบนตู้ซักผ้ามึงกูเด้อ
ก่อน มันจะถ่ายกันนะปิดประตูเลย
เออ ไปวนผ่ามา
เป็นดาราเด้
ล่าสุด
สั่งข่าวนะโอ้ยพี่น้องก่อนเขาเรียกว่าตัวอ่อนมาอย่างน้องว่าโอ้ยไปซักปะ
แดดบ่มีเจ้าถือมาหยังห่มข้อยถามเจ้าแหน่
อันยังว่า
มันเป็นพอบติ
เอาไปมาวันนี้มาวันนี้
อะไร ไม่เห็นว่า
เรามาขนผ้าออกไป
โอ้
มา
ไปผ่าไป
พี่น้องใส่ก
ได้
นี่นี่
ได้หลักฐานแล้วเลย
สุเจ้าก็ไปซื้อให้เลาคักเนาะบ่เกิบให้เลาไปซื้อเกิบเลาก็ไป
เออก็มาถอดอีกข้างมึง
อ้าวเดี๋ยวเขา
ป๊าดบ่แม่นสิได้เป็นผัวเมียกันซะบ่บัดนี้
อุ้ย
ไปไหน
ออกมาอีกดีเว้ย
มาพี่น้องครับสาแล้วไม่ได้ฟัง
ข้อยว่าเจ้าเจอเนี่ยคู่แล้วกับยายไลแล้ว
ไอ้
อ่ามาเป็นมาเสิร์ฟค่ะไข่เนี่ยแต่มาเสิร์ฟ
แต่ว่าผัวฝรั่งเลาตายสองคนแล้วเด้อพ่อเจ้าคิด
อะไรบ้างอย่างอันนี้ยังนี่
พ่อหนุ่ม
เป็นบาปดาราตัวให้
เอาใส่ทั้งดำ
ล่าสุด
แนะนำบ่
ละ
เบิ่งโอ้ยกูมาสูนแต่น้อยพ่อกูเถอะเนาะ
เทลง
อาจจะมาจะลงหนู
รออั่นเขามาซักผ้าซั้นเด้อ
เดี๋ยวพ่อ
ดบดบก่อนดบก่อน
มีวิธี บ่วิธีก่อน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 ที่สัก
บ่ตกกูบ่มีเงินจะมาใส่เงินจะเกลือ
จังหรอนอนอย่านาเดียวมันเหลือแหมเป็นหาลอยเป็นพันนอทีเนาะเนาะจะไปไป
แล้วบ่พกเงินสด
เอาคือสดเตะอืมพยายามแม่โซ่
อันนี้ อันนี้ก็ใส่หลายพอสู
อันอันอัน
เอาเปิด
เปิดอันนี้ไอ้น้ำยาซักน้ำยาซักผ้าก็
มาตะเพียมึงมาตะเพีย
ใส่
มึงมาตะเพีย
ใส่มันหอม
โอ้ยข้อยละเบิ่งยากคักเนาะอื้อ
มันใส่ยิงมาเนี่ยเออหา
เข้ากันดีเถอะวะสองคนนี้
เอาเอาพ่อมันก็ว่าออกเออไอ้ไอ้ไอ้มันก็บอกเออออกแล้วไอ้เอาบ่นั่น
เอาเอินอายเราปะเนี่ย
เราให้อื่นพอให้อื่นไอ้
ที่
เดินอ่ายตัว
เอา
อ้ายตัวเกิดรุ่นกันเจ็ดปีแปดปีหนึ่ง
เบิ่งผมก่อน อันนี้งอกเต็มแล้ว
ไอ้กันใช่ไอ้กันใช่ค่ะมันนี้เขารับ
อันนี้เขาใส่ลายป่ะนี่
ใส่พอดีพอดีค่ะไอ้ใส่หลายมันใส่หลายมันดีมันดีสักบ่มันสักบ่พอแล้วไม่สักบ่เหมือดมันตีเหม็นผาเจ้าไอ้ค่ะมันนี้เขารับเรื่องหยังค่ะ
เต็มเต็มนี่เนาะ โอ้ยอีผักมึงเอาไปกู
ไอ้เขารับเพลงจ้าไอ้
โอ้ยไปดอกมาเบิ่งซอยหนึ่ง
ไอ้จะมาน้องไหมจ้าไม่ลำ
แปดสิบสุดมื้อนี้
ไม่ลำเลียง
สามสี่สุดละ
อืมให้แต่เดี๋ยวข่อยมาเลยสามเขาจะถามหลายหลายคลิปเลยมัน
หนึ่ง
ตึงเอาจักบาทนั่นให้เดี๋ยวจักเหรียญ
ยี่สิบสี่สิบ
ที่สิบเอาคุณนางเอกคุณนางเอกเหนือดาวลุงเธอกินเขาไป
บ่
เดี๋ยวโอ้เฉพาะคนเธอสิเนาะ
ต้องถามมันว่าอาบน้ำไป
เออถ้าถามมาคือเรื่องถามฉันถามผิดฉันถามผิด
อันเรื่องอาบน้ำข้อยก็อาบทุกๆเก้าโมงเช้า
นั่นแหละเขาเรียกว่า
ของทุกมื้อ
เขาเรียกว่าประหยัดไปในตัว
แม่นเราสิไปอาบหยังดู๋มันเป็นเคล็ดลับเดะเอื้อย
ซอฟซอฟต์พาวเวอร์ แม่นจะเป็นอะไรบ่
สมมุติว่าเจ้าสิอยากแบบ
อ๋อ
ออราอยากเปล่งปลั่ง FC ติดเจ้าอย่าไปอาบน้ำ
อ๋อแม่นบ่ แม่นบ่อื
อาบมื้อละเที่ยพอเก้าโมงเช้าเจ้าอาบเลยเก้าโมงเช้าอีกมื้อหนึ่งเจ้าค่อยอาบอีกเที่ยหนึ่งเจ้าเชื่อข้อย
ม แม่นบ่ โอ้เขาต้องเอาเทคนิคไปใส่บ่
แม่น
พี่น้องค่ะหรือไม่เอาเทคนิคไปใส่เลยพี่น้อง
แรงดึงดูดเหนียวหนับ
เทคนิค เทคนิคนางเอกสาวดาวรุ่งสวยงามตามท้องเรื่องป้อม
ไปไปไปใส่ต่อ
ไปพู้นล่ะ
แปมค่ะพี่น้องค่ะ
แม่น
ต้องอาบต้องอาบต้องอาบเป็นเวลาเด้จะอาบ
เก้าโมงเช้า
เก้าโมงสองพี่น้องค่ะเอาเฮียนเพิ่น
มาแบบ
อืม
นี่นี่เขาจะตั้ง
เอาจังซี่
เฮียนเพิ่น มืดบ่แม่มืดบ่มืดบ่
เก้าโมง บ่
บ่มืดแน่นอนบ่
เอาจังซี่
จังได๋ฟังได
คือรถขนาดเมื่อได้ป่ะนี่
เขาขั้นไหน
รถป้อมแปม
เอา
เอาขอสิปันพาแล้วก็ยังสิ
มาฉุนแท้เนาะบัดนี้
เอาสิไปสถานเป็นสบายดีนะครับ
ไป เออ
อ๋อจังแต่ในคาชุดนี้คือว่าโอเคมาผ่านแล้ว
อ่าแล้วมันเอาเดินแบบนี้ อุ้ย ออกแดดออร่ามากเลย
อ๋อโอ้ยแต่ขอตากแดดแล้วมาสีแดงเลย
ป้าดออร่าไหม
หล่อหล่อไปตากแดดแล้ว
ตั๋วแต่หมู่ออกไปแดดตะตามสเต็ปเลา
ป้า ด ป้าด
แต่พาไปลงครับแต่เพราะอะไร
ออกอีกออกอีกจักสาม
โอ้ยคุณเด็กข่อยเขาสิแหล่เขามันเด็กเทพนะคะ เด็กเทพเพิ่งมาจากกรุงเทพใหม่ๆนะคะ พี่น้องคะเอาแต่ว่ามันมันก็บ่เห็นงาน
เอา เออ มันก็ไปวุ่นวายนะมัน
เอามาจากเหลือนกพยามันพยาเฮ็ดเต็มอาญาอยู่
กำลังหมุน
บ่
อ๋อจะ
เอา
มี
ว่าแม่เขาสร้างผิดตัวจะส่งส่งผิดหมองว่ะอืมเขาเขามาส่งของจากเนี่ยจะเหลือน้องจะเขาส่งผิดหมอง
ฮะเบิ่งมึงดู
อืมส่งผิดที่ส่งผิดหมองนั้นได้มาแล้วไงพัสดุ
อุ้ย
เออเอามันคือเหตุงานเนี่ย
เดี๋ยวมันทันเห็นงานละ
อ๋อมันทำงานแล้ว
เอาพี่น้องครับเบิ่งเอาเอาเพิ่นก็สิ
เอาไปไปแล้วรถขนาดบันนี่
เอาไปแล้วกันไหนบอกไปไปไป
ถึงไรแล้ว
ไปเมื่อรถป๊อปแปม
ไปโอ้ยโดนอะไรแล้ว
ม
ถึงไรแล้วให้มันซักผ้า
มันสิแหละเนาะ
ี
เราไปแล้ว
เออใส่เอ็นมาซักผ้าแล้วก็เสียไล่ไล่ไล่เลยหลาย
เอื้อยหัวเจ้ามันสิบ่
ให้มันท่วมห้องซื้อๆอุ้ยเกือบไหม
มาสูนให้ผู้ซื้อเกือบให้เลาเถอะเนาะว่ะ
เอาหน้าเฮียซื้อรถกูลงมาจาก
โอ้เป็นอุ้ยเมื่อวานนะพี่น้องขาอย่าลืมติดตามคลิปอันนั้นเลยเด้อคลิปอัน
เอา
คลิปนั่งคลิปนั่งเอกสาวดาวดวงของแถมเที่ยวชุดไห่นั่นไอเห็นมันขึ้นแหมชุดสีขาวแหม
จะไปเห็นมื้อใด
ไอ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 มัน
เอานี่
โทรศัพท์ความได้ค่ะโทรศัพท์โทรศัพท์ไม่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 
เร็วเร็วเร็ว
ติดอ่างค่ะพี่น้องติด
เอาชุดขาวๆแหมให้ให้ให้ไพ่ก่อนให้ไอ้นั่น
โอ้โห เปิดหัวโลกกูบอกว่า
เอาเบอร์เปิดตัวน้องไม่ได้นั่งหายใจก็ออกเราได้อารมณ์เลยตัวแล้วรู้หรูดีพี่น้อง
ของอยู่หลังรถกับมีอีกเด้
นี่ยัง
เข็มขัด
ห้องนอน
เออเปิดเอาไหม
เนี่ยโอ้ปั๊มเนี่ยบนทางนี่ก็เย็นแท้ทางหอพักหอพักเขาจะรู้หรูเนาะเดือนเดือนเดือนได้บาทของแปม
เดือน
สามพัน
เดือน เดือน เดือนละจักบาทป๊อปแปม
เดือนเท่าไหร่สามสามพันก็ไม่แพงเนาะโอ้เผ็ดมาเผ็ดเผ็ดผัดเผ็ดพ่อทุก
โอ้
เจ้าเอาเขามาเจ้าซื้อของให้เขากลับบ้านพร้อมเจ้าขึ้นรถแท้
ฮะ
อ่ะ
เขาสื่อเอง
เอาบ่
สี่ตัวสี่ตัวสี่ตัวเราไม่ได้ใจหายแล้วเสียดิล่ะ
สื่อก็โลกรถไปไป
เออ มาจะรอดที่คอย
ประโยชน์แล้ว
เอาไปเตือนแล้วป้าใส่ใส่มาจากทางเลย
โอ้ย เอาแอดมินมาโพดแล้วเสียกลับน้ำเฮาประเด็นน่ะเอาเขามาโพดเอาเขามาโพด
เปิดไปด้วยนะครับเพราะว่าเขาจะต้องมีเนาะ
เอาเชิญดาราขึ้นรถต่ออีก
ทอดหนึ่งนะครับ เอาปุ๊บอ่านฝากเขาเรียกฝากฝากเรื่อง
สิได้ไปน้ำเรียกมาดิ
มามา
วันที่ยี่วันที่สิบเอ็ด
ยี่สิบเมตร
วันที่สิบเอ็ดที่ถึงนี้นะครับสั่งไว้ลำเพลินโชว์นะครับพี่น้องคะ
แปลงเพื่อที่ดีเฮ็ดเฮียว่า
เอาไปเดียว
เจียก่อนเจียก่อน
เอาไปนอนก่อนอย่าลืมนะครับพี่น้องค่ะอย่าลืมใหม่แรงเชียร์แรงใจกับทีมงานเราไปบันเพลงตลอดจอดลำเพลินโชว์พี่น้องค่ะ
หลอกเขามาซักผ้าประเด็นหลอกเขามาซักผ้า
ถ้าซ้อมซ้อมซ้อมค่ะไอ้
เจอกันครับลูก
บ่แม่นมักกันซะดอกเบิ่งทรงแล้ว
ลงมาให้ไปเดียว
แม่
ออกไปเดียวเนาะ
ฝากผ่านแล้ว
หัน
เชิญค่ะเชิญค่ะพี่เชิญค่ะ
ยืนไปโอ
กินไบโอนะคะแล้วก็กะที่สุดอร่อยดี
เปิดเริ่ม กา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 ที่สดอร่อยดีเอาขอไปนาง
เอ็มร้อยห้าสิบเอาคาเกงขอเดี๋ยวขาวเสียไปทั้งกัน
พี่ว่าดีได้ฟังอย่ามู
อย่าลืมนะอย่าลืมอย่าลืมขอมาขอมาเป็นเจ้าของกันขอมาเออขอมา
เอามา เจอกันพ่อ
เจอกันพ่อสวัสดีค่ะพ่อบ๊ายบายค่ะอืม
เจอกันเจอกัน
อย่าเพิ่งเห่าลูกอย่าเพิ่งเห่า
เดี๋ยวเพิ่งเห่าอย่าเห่าอย่าเห่าแม่นะลูกอย่าเห่านะ
เจ๊พวงเจ๊พวง
เปอร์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 
เพื่ออย่าเห่านะลูก
ขอบคุณท่านแล้วยุ่งกันเอาไหม
อืม ขอบคุณมากๆนะขอบคุณมากนะคะ
โอ้ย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 
อย่าเห่าอย่าเห่าลูกอย่าเห่าอย่าเห่าอย่าเห่าแม่นะลูกแม่แม่แม่อย่าเห่าแม่พวงนะแม่พวงก็มาด้วย
มา
แม่พวงขอขึ้นเรือด้วยนะลูกเอาจะมามาจะเห่าไป
ขอบคุณท่านแล้วยุ
เอาเดี๋ยวขอบคุณนะคะขอบคุณขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการแล้ววิเพิ่งมาสั่งในฝากฝากให้แล้วเรียกวันที่เอาฝากก่อน
เอาเอาเอา เอาฝากก่อนฝากก่อนฝากก่อน
เดี๋ยวบอสบอสน้องสีดา
เจอกันคลิปต่อไปครับ
เออเอาเอามามามา
วันที่ 11 ที่ถึงนี้นะครับพี่น้องค่ะอย่าลืมมีกลุ่มปิดค่ะพี่น้องกลุ่มปิดสาวน้อยระเบิดโชว์เปิดวงนะครับฤดูกาลฤดูกาลที่สองค่ะพี่น้องค่ะอย่าลืมมาให้แรงเชียร์แรงใจกับศิลปินทีมงานดาวรุ่งดวงใหม่นะครับพี่น้องค่ะเพราะว่าก็จะเปิดวงใหม่ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจแห่งกระสอบแล้วจะมีแห้งมีแห้งเฮ็ดงานต่อให้มีแห้งแบบล้ำพัฒนาการพอไปเรื่อยๆพี่น้องค่ะกลุ่มปิด 129 บาทค่ะ
อืมบ่แพงบ่แพง
บ่แพงบ่แพงค่ะเขามาเด้อพี่น้องค่ะเขามาได้หลายๆเด้อ
เพิ่งแค่ป๋อมแป๋มผู้เดียวก็คุ้มแล้ว
ได้แล้วก็มีนางเอกสาวดาวรุ่งดาวค้างฟ้าสวยงามตามท้องเรื่องมาตรฐานของเรา
ไป ทางบ่เคยลงเลยค่ะ
น้องป๋อมแปมค่ะ น้องปอมแปมเป็นบ้านเพลงค่ะพี่น้องค่ะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปกัน
โอเคค่ะ.